สวัสดีครับพี่น้องท่านวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับที่ช่องลำไยคุณหนูนะครับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมจะเอาเงินที่ ผมทำ YouTube นะครับเอาไปมอบให้ให้แม่นะครับ ซึ่งปกติทุกสิ้นเดือนผมก็จะเอาเอาเงินไปให้คุณแม่อยู่แล้วแล้ววันนี้ ผม รายได้จาก YouTube เข้านะครับผมก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปให้คุณแม่นะครับรู้สึกดีใจนะครับเป็นเงินที่จะไม่ได้เยอะแต่ว่าเป็นเงินที่ได้มาแบบ เราทำเราทำด้วยใจฮะแล้วก็สนุกไปกับกับงานนะครับก็เลยโอเคครับยังไงเดี๋ยว ไปกันเลยฮะเดี๋ยวเอาเงินมอบให้ท่านแม่กันครับ ไปครับเดี๋ยวไปบ้านแม่กันฮะ อ่าจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันฮะ เป็นรายได้ก้อนแรกจากการทำ YouTube ของผมนะครับ ผมก็จะตื่นเต้นนิดนึงฮะก็เลย เดี๋ยว เอาไปให้ท่านแม่เลยฮะก้อนแรก พ่อแม่เนี่ยคือ เป็น ผู้มีพระคุณกับเรามากนะครับเราทำ อะไรที่ได้เงินก้อนแรกฮะ ครอบครัวผมก็ จะเป็นอย่างนี้ฮะถือเคล็ดเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับต้องเอาเงินไปให้คุณคุณแม่นะครับให้รู้สึกดีใจ <laughs> เพราะว่าเราเองเราไม่ใช่เซเลบหรือคนดังที่ว่ามีคนติดตามเยอะแยะนะครับ แต่เรามีรายได้เนาะ มีรายได้จากการทำ YouTube และเผื่อพี่น้องท่านไหน ดูคลิปผมอยู่เผื่อจะได้มีแรงบันดาลใจนะครับมัน คือบางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้เหงาพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยหรือว่ามีงานอดิเรกอะไรเงี้ย เราสามารถทำ YouTube ได้เลยนะครับทำ YouTube ได้เลย เราอาจจะมีเพื่อนพี่น้องที่น่ารักเข้ามาทักทายเข้ามาคุยแล้วก็อาจจะมีรายได้จากการทำ YouTube ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ส่วนหนึ่งผมว่า อ่ามันมันการทำแบบนี้มันเป็นกำไรชีวิตนะครับกำไรชีวิตมากกว่าคือ เรื่องเงินอาจจะมีความสำคัญกับทุกคนแต่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันได้ความสุขทางใจนะครับความสุขทางใจด้วยนะครับ แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ เอาซองผ้าป่ามาแจก อ่ะ รีบตามมา อ่ะ ซองผ้าป่า เออ <laughs> เปล่าเป็นรายได้จาก YouTube อ้าวเอามาให้แม่ เออเป็นรายได้ จากที่ผมทำ YouTube รีบมาทางนี้ แม่นั่งตรงนู้นก็ได้นั่งตรงนู้นก็ได้กำลังกินข้าวอยู่เลย รายได้ จากลูกชาย ทำ YouTube มีรายได้แล้วเอามาให้แม่ อ่ะอันนี้
อ่าอยู่อยู่เย็นเป็นสุขนะคิดไรสมปรารถนานะนะลูกนะให้เจริญเจริญนะนะไปไหนก็ให้พระคุ้มครองนะลูกนะ
ครับ
อ่าจะให้รวย นั้นเลยนะลูกนะ
สาธุดูดิมีเงินจริงเปล่า เดี๋ยวคนดูเขาไม่เชื่อว่ามีเงินจริงเปล่ามีเงินไหมเนี่ย
<laughs>
มีเงินแล้วนี่
เออ
<laughs>
อ่าได้ให้เห็นดิลูก
นี่รายได้จากที่ผมทำ YouTube แล้วแม่
เออ
อืม
อ่าเจริญเจริญนะลูกนะทำอะไรให้ให้สำเร็จล่วงหน้าไปเลยนะลูกนะ
สาธุแม่สุขภาพแข็งแรงด้วย อืมมองกล้องนะแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ ชมช่องผมนะครับช่องลำไยคุณหนูนะครับนี่ก็เป็นรายได้ก้อนแรกครับ
ของขวัญให้แม่
อ่าก็รายได้ก้อนแรกเอามาให้แม่นะครับ ดีใจนะครับดีใจมากก็คือทำ YouTube แล้วมีรายได้แล้วก็เลยเอามาให้ให้คุณแม่ให้คุณแม่ อ่าแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ช่องผมด้วยนะครับออกขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้สนับสนุนนะจนมีวันนี้นะครับ ยังไงก็ ให้ทุกท่านที่ดูคลิปผมก็จงมีความสุขนะครับเหมือนที่ผมมีความสุขนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นคลิปที่เอาเงินรายได้จาก YouTube มาให้คุณแม่นะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องลำไยคุณหนูด้วยนะครับแม่บอกดิฝากติดตามช่องผมด้วยช่องลำไยคุณหนูแม่พูดดิ
<laughs> ติดติดตาม
<laughs> ติดตาม
ช่อง ติดตามช่องลำไยคุณหนูด้วย
ด้วยอ่าอ่าแม่มาพูดไม่ค่อยเก่งครับแม่พูดไม่ค่อยเก่งโอเคครับ
เองนะ
วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ